สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะเอาคลิปของคนกัมพูชาทุกคนค่ะ นี่ค่ะ คนกัมพูชาเขาก็มีคนที่จิตใจดีเหมือนกันนะเนี่ย ดู บริจาคเงินบริจาคข้าวของให้กับทหารแนวหน้า ถ้าเป็นคนดีแบบนี้ก็ขอชื่นชมนะคะ ถ้าเป็นคนดีนะ เป็นคนดีอย่ามาทำร้ายคนอื่นนะคะ บริจาคเงินก็บริจาคไป ช่วยเหลือก็ช่วยเหลือไป คนประเทศเดียวกันก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน อันนี้ถูกต้องแล้วค่ะ ไม่ต้องไปหวังพึ่งผู้นำนะคะ ผู้นำไม่รู้ว่าหนีไปอยู่ที่ไหนแล้ว ช่วยเหลือกันเองค่ะ ช่วยเหลือกันเองดีที่สุด ผู้นำบินหนีไปอยู่ต่างประเทศแล้วค่ะ ป่านนี้นะ นี่ค่ะ เป็นคนดีขอชื่นชมนะคะ นี่สาวคำม่วนขอชื่นชมค่ะ ถ้าเป็นคนดีบริจาคข้าวของให้กับทหารแนวหน้า เป็นเงินเป็นข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ อาหารมาม่าปลากระป๋องเนี่ย คนในประเทศเขาก็มีคนดีเหมือนกันนะคะ ดูค่ะ ก็มีคนดีเหมือนกัน บริจาคข้าวของ บริจาคเงิน บริจาคข้าวของ เขาก็มีการอัดคลิปเป็นหลักฐานด้วย อัดคลิปเป็นหลักฐานด้วย โพสต์ลงสื่อ กลัวประเทศไทยไม่รู้ กลัวประเทศไทยไม่เห็นว่าเขาก็เป็นคนดีนะ ประเทศกัมพูชาก็มีการบริจาคข้าวของเหมือนกับประเทศไทยนะ ได้ช่วยเหลือทหารเหมือนกับประเทศไทยนะ นี่ เขาก็มีการช่วยเหลือทหารเขา คนในประเทศเขาก็มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ถ้าจะไปอาศัยผู้นำก็คืออาศัยไม่ได้แล้ว ผู้นำหนีไปแล้วค่ะตอนนี้นะคะ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันเด้อ ซุมเจ้า สงครามก็ต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกัน คนกัมพูชากับคนกัมพูชาช่วยเหลือทหาร และมาดูอาหารการกินค่ะ นี่ number one number one มากๆ ต่างจากที่ไทยดังฟ้ากับเหว ต่างจากที่ไทยดังฟ้ากับเหวเลย ไทยนะฟ้า กัมพูชานะเหว โอ้โห ดูภาชนะการเอามาใส่กับข้าวใส่อาหาร ไม่เหมือนที่ไทยเลย อันนี้ไม่ประทับใจเลย อันนี้ไม่ประทับใจ อันนี้ไม่ได้บูลลี่นะ ไม่ได้รังเกียจนะ แต่ว่าควรหาที่มันดีๆ กว่านี้หน่อย ไม่ใช่เอาถังเอากะละมังที่ไหนมาใส่อาหารแบบนี้ คืออาหารนะกินใส่ท้องใส่ปากนะคะ ดู ทำก็ไม่สะอาด ไม่เหมือนประเทศไทยเลย ดูประเทศไทยเป็นตัวอย่างนะคะ การที่เขาช่วยเหลือคนอพยพนะ เขาทำยังไง อาหารการกินเขาแบบสะอาดสะอ้านมาก มิชลินค่ะ มิชลินดู แต่ของกัมพูชานี่คือไม่ผ่านมิชลิน ถามว่ากินได้ไหม น่าจะกินได้ แต่ไม่รู้ว่าจะเจ็บท้องหรือเปล่า ถ้าจะช่วยเหลือเนาะ ก็ช่วยใส่พวกถ้วยชามให้มันดีๆหน่อยค่ะ เพราะว่ามันเป็นอาหารเป็นกับข้าวที่คนอพยพอ่ะ เขาต้องใช้กินนะคะ เขาต้องใช้กิน แต่นี่สาวคำม่วนดูแล้ว เอากะละมังที่ไหนมาใส่ เอากะละมังที่ไหนมาใส่ กะละมังเขารองอะไรใส่อะไรแบบ โอ้ย ใส่อะไรมาหาอะไรแล้วก็ไม่รู้ เอามาใส่กับข้าวกินดู แบบนี้ไม่ผ่านค่ะ ไม่ผ่าน ควรดูประเทศไทยเป็นตัวอย่างเด้อ ควรดูประเทศไทยเป็นตัวอย่างการที่เขาช่วยเหลือคนอพยพ แม่คงแม่ครัวเขาทำนะ คือสะอาด มีแต่ของดีๆ อันนี้มีแต่ผัก ผัก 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 เขาจะเอาแรงที่ไหนมาวิ่งหนีระเบิดล่ะคะ มาวิ่งหนีกระสุนล่ะคะ ควรใส่หมูเห็ดเป็ดไก่ใส่อะไรที่มันดีๆหน่อยค่ะ ให้เหมือนประเทศไทยหน่อยนะคะ ให้เหมือนประเทศไทยหน่อย ไหนว่าประเทศกัมพูชาก็รวย ทำไมไม่หาของดีๆมาให้ประชาชนให้ผู้อพยพได้กินนะคะ ดูประเทศไทยคือเขา number one มิชลิน หมูเห็ดเป็ดไก่เขาใส่ไม่อั้นนะคะ หมูเห็ดเป็ดไก่คือเขาใส่ไม่อั้น แต่ดูกัมพูชา มีแต่ผัก ผัก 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 แล้วเขาจะเอาที่ไหนมามีแรง ประชาชน คนอพยพ กินแต่ผักกับข้าวแล้วก็น้ำซุปอย่างนั้นเหรอคะ แล้วทหารล่ะ เขากินอะไร ควรได้ผัก หรือว่าได้เนื้อดี ควรกินเนื้อกินผัก ควรกินอาหารให้มันครบห้าหมู่นะคะ จะได้ฉลาดฉลาด จะได้ฉลาดฉลาด ไม่ใช่กินแต่ผัก กินแต่ผักอย่างนี้ไม่ฉลาดค่ะ ไม่ฉลาดค่ะ ต้องกินเนื้อ กินให้มันครบห้าหมู่ กินโปรตีนด้วยนะคะ กินโปรตีนด้วย ให้เหมือนประเทศไทย ดูค่ะ ดูประเทศไทยเป็นตัวอย่าง เปิดมาดูค่ะ มาดูประเทศไทยเป็นตัวอย่างว่าเขาให้อะไร ทหารเขาให้อะไรคนอพยพเขา เขาช่วยเหลืออะไรคนอพยพบ้าง เนี่ย อยากจะโชว์ว่า เออ ฉันก็มีอาหารกินนะ ประเทศกัมพูชาเนี่ย คนอพยพนี่ก็มีอาหารกินนะ มีค่ะ แต่ดูอาหารแต่ละอย่าง อันนี้ไม่ได้บูลลี่นะ แต่ควรจะปรับปรุงหน่อย ควรจะปรับปรุงหน่อย ให้ทหารได้กินของดีๆ นะคะ ให้ทหารได้กินของดีๆ ให้ประชาชนได้กินของดีๆ จะได้มีแรงสู้ จะได้มีแรงสู้ประเทศไทย โอ้ย สาวคำม่วนละอิจฉาประเทศไทยจังเลย อิจฉาคนไทยจังเลยที่ได้กินอาหารดีๆ กินของดีๆ มีการช่วยเหลือทุกอย่าง แม้กระทั่งเงินสร้างบ้านให้ทหารก็มี ช่วยเหลือทหารเป็นเงินเยอะมาก แต่กลับมาดูกัมพูชา ขนาดกับข้าวยังมีแต่ผัก ผัก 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 ต้มผัก แกงผัก ลวกผัก ผัดผัก อย่างเนี้ย จะเอาที่ไหนมาสู้รบล่ะคะ ควรพัฒนานะคะ ควรพัฒนาอาหารการกินของทหาร หรือว่าผู้อพยพ หรือว่าศูนย์อพยพต่างๆ ทำให้มันดีค่ะ ทำให้มันดี ให้มันเก่งอย่างที่พวกคุณโม้ไว้นะคะ ให้มันเก่งอย่างที่พวกคุณโม้ไว้ ควรดูประเทศเพื่อนบ้านเป็นตัวอย่าง อย่างประเทศไทยค่ะ เขาทำศูนย์อพยพคือ number one กับข้าวอาหารการกิน การช่วยเหลือต่างๆ คือ number one อันนี้ดูเขมร กัมพูชา โอ้ย สาวคำม่วนเนี่ยอิจฉาประเทศไทย อิจฉาคนไทยมาก ที่มีอาหารดีๆ ได้กินของดีๆ ไม่เหมือนกัมพูชา นี่ก็คือหนูมาทำงานที่ประเทศไทย หนูยังอิจฉาคนไทยเลยที่เห็นแบบได้รับการช่วยเหลือต่างๆ รัฐบาลเขาช่วยเหลือเนี่ยคือแบบ number one นะคะ ยังรู้สึกอิจฉาคนไทยเลยที่แบบ แล้วหันมาดูกัมพูชา โอ้โห ต่างกันมาก ดังฟ้ากับเหว ควรพัฒนา ควรดูประเทศไทยเป็นตัวอย่างนะคะ